สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะครูเปิ้ลkitchenจะมารีวิวการกินพิซซ่าทอดนะคะ แล้วก็แซนด์วิชผ้าห่มคลุกเกล็ดขนมปังทอดกันค่ะ ว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะคะ กินยังไงให้อร่อยนี่นะคะ เราจะต้องกินกับซอสมะเขือเทศนั่นเอง เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยนะคะ ว่าจะอร่อยขนาดไหนเนาะ นี่เพื่อนๆอยากจะทานไหมเอ่ยนะคะทำให้ลูกๆทานก็ได้นะคะ เดี๋ยวครูเปิ้ลจะขอชิมแซนด์วิชผ้าห่มก่อนเลยนะคะ โอ้โห น่ากินมากเลยทุกคน ข้างในมีไส้กรอกนะคะ เราสามารถตกแต่งใส่ชีสใส่ ปูอัดก็ได้นะคะ ตามที่เราชอบเลยทุกคน แบบนี้นะคะเดี๋ยวขอกินให้เพื่อนๆดูก่อนนะคะ อันดับแรกเนาะเราก็ต้อง ฉีกซอสแบบนี้นะคะ เราจะกินคู่กับ ซอสมะเขือเทศหรือว่ามายองเนสก็ได้นะคะ ขอกินเลยนะคะทุกคน อร่อยมาก กรอบนอกนุ่มใน แบบนี้เลยค่ะ เด็กๆชอบแน่นอนเลย ทำเป็นของว่างได้นะคะ หรือสามารถกินกับน้ำจิ้มไก่ก็อร่อยอีกแบบนึงค่ะ อันนี้จะเป็นไส้กรอกรสนมชมพูนะคะ ใครที่ทำทานเองสามารถใส่ชีสลงไปได้ แล้วก็ใช้เยอะได้นะคะ เพราะว่าจะเพิ่มความอร่อยเข้าไปอีก อร่อยมาก เดี๋ยวทีนี้ เรามาลองตัวนี้กันค่ะ อันนี้พิซซ่าทอดนะคะ ใส่ซอสมะเขือเทศลงไปเลย เสร็จเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ หม่ำเลยทุกคน โบโลน่าชีส น่ากินมาก อร่อย นี่นะคะ โบโลน่าชีสของเรา กรอบนอกนุ่มใน หอมพิซซ่ามากนะคะ ฟินมากค่ะ อร่อยมากๆเลย ลองไปทำทานดูนะคะ อร่อยจริงๆ มัน กลมกล่อมมากๆเลยนะคะ ทำกินก็ง่าย ทำขายก็รวยค่ะ ลองไปทำดูนะคะ ใครที่ชอบคลิปนี้ไลค์นี้นะคะ ก็ฝากกดนะคะ ติดตาม ช่อง YouTube ของ ครูเปิ้ลkitchenสอนทำอาหารกันด้วยนะคะ สามารถไปย้อนดูคลิปตอนที่ครูเปิ้ลสอนทำแซนด์วิชผ้าห่มและสอนทำ พิซซ่าทอดได้เลยนะคะ ครูเปิ้ลลงคลิปไว้ให้เรียบร้อยแล้วเนาะ แล้วเจอกันในคลิปถัดไปนะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย